กับสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาต รีวิวเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ สี ผมเรียกว่าสีเหลือง Bumblebee แล้วกันนะครับ เป็นสีเหลือง Bumblebee นะฮะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็คันนี้นะฮะ service ใหญ่มาแล้วนะครับ ที่ระยะ สองหมื่นห้าพัน โล เดี๋ยวผมมีใบเสร็จให้ดูนะครับ ลูกค้าเก่า service ใหญ่มาแล้ว ทำการเปลี่ยนหัวเทียนเป็นหัวเทียนแต่งนะครับ แล้วก็ทำปากแตรด้วยนะครับ แล้วก็ จัดการ set up ระบบวาล์วทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่ได้ไปก็ อุ่นใจสบายใจได้เลยฮะว่าการขับขี่หรือการใช้งานนั้นใช้กันอีกยาวๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้เป็นสีเหลืองเดิมโรงงานนะครับ สีถังสวยงาม ริ้วรอยนี้แทบไม่มีเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ เบาะเป็นแบบสองท่อนนะครับ เป็นเบาะแต่ง นะฮะ อิตาลีนะครับ ท่อนนี้ท่อนนี้แยกกันนะครับ ครอบถังครับ เพียวคาร์บอนนะฮะ ปลายกระจกแต่งนะครับ มือเบรกบนแต่งนะครับ มือเบรกซ้ายไอ้ขออภัย มือคลัตช์ซ้ายบนแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ มาทางด้านของยางครับ ยางเป็น Pirelli นะครับ เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น Rosso T นะครับ ตัวนี้เป็น Pirelli Rosso T ทั้งหน้าและหลังนะครับ ไม่ต้องถามครับเรื่องความหนึบ คู่นี้ประมาณหมื่นปลายๆครับ ถ้าเบิกใหม่นะ Pirelli ไว้ใจได้แน่นอน ผ้าเบรกใช้งานยาวๆครับ กันหม้อน้ำ การหม้อน้ำแต่งเรียบร้อยนะครับ ท่อเป็นคอฟูนะครับ เงาวับ นะฮะ คอฟูเลสทั้งเส้นนะครับ ปลายท่อเป็นปลายคาร์บอน Leo Vinci นะครับ เสียงจะทุ้มๆเงียบๆไม่ลั่นมากนะครับ นี่นี่นี่เบรกหลังเป็น Rosso T เช่นกันนะครับ ดอกดอกยางใช้งานอีกยาวนะครับผม เครื่อง แห้งๆใสๆนะครับ เจ้าของดูแลดีมาก มีกาดคันกาดเอ่อกันเครื่องด้วยนะครับ ทะเบียนสวยครับนครปฐมหกห้าเก้าเก้านะครับ โซ่สเตอร์ใช้งานอีกยาวนะครับผม ที่เห็นขาวๆนี่เขาลงจระบีเหลวไว้นะครับ จระบีขาวพูดผิดขออภัยโอ้วันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ โอเค ข้างซ้ายก็เช่นกันนะครับ มีการ์ดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับ นี่ครับ ใบเสร็จอ้างอิงนะครับ ว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ จากร้าน Speed แปดร้อยนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง ถ่ายน้ำหม้อน้ำ กรองอากาศนะครับ หัวเทียนแต่ง ติดตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ เอ่อ เห็นว่าใส่เป็นตัวปากแตรด้วยนะครับ นี่ครับ service ใหญ่ไปทั้งหมด หกพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อไปก็สบายใจได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเขากันครับเลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับระบบไฟระบบแตรใช้ได้หมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ คันนี้เป็นแต่แบบว่า <laughs> แต่เบนซ์แต่เบนซ์นะครับโอเค สำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ สวิตช์ใหญ่เรียบร้อยนะฮะ ผมเปิดขายที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดูตัวจริงได้ที่นครปฐมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม สอง เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ นะฮะ สภาพสวยมากครับ สำหรับใครที่หาใช้อยู่แล้วก็เป็นสีเหลืองตัวนี้ด้วยนะครับ สีเหลืองบับเบิลบีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีบริการ เอ่อ บริการจัดส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ inbox สอบถามกันเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ผมกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กินแล้วไปล้างชามแล้วตั้งหม้อ เริ่มใจมันก็ติดแล้วมือ